มัน พี่ได้อยู่นะ
นี่กูถึงก่อนอ่ะ
มีคนไหม แล้ว
ตรงเราไม่มีเลย มีตรงนี้หมดเลย สองตีได้มั้ง
มีตรงไกลไกล อืมโอเค
เฮ้ยหน้าตรงนี้
สวย
คนเดียวว่ะ
First blood.
ตายเลยเหรอ
ตายเลย
กูเหลือรอด
เฮ้ยมีคนยิงคน ตรงไหนวะ
บันไดปะไม่ใช่
โกดังปะ
อ๋อเห็นละ
มันไปทางนี้ละ
ยาโอ้นี่นี่ตรงนี้
ล้มล้มล้ม
เฮ้ย skill ใคร
กดเอง ล้ม โอ้ปวดต้องการยา
เฮ้ยตรงเพื่อน ตายเลย
โอเค
Kill bonus.
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนเพื่อนจะตายแล้ว อ๊ะ ไม่
เออ เฮ้ย เอาแล้วไงนอกวงเฮ้ยโดนดักวง
เนี่ยเห็นเห็นด้านขวาเราออกไปอยู่ด้านขวา
ด้านขวาเลยอ่ะ
เออด้านขวาบนเนิน
ชิบหายแล้ว
ไม่รู้มันลงมาแล้ว
นั่นนั่น
มันก็โดนวงเหมือนกัน
โดดขึ้นไปข้างบน
บนไหนวะ
นู่นนู่นนู่น ล้มล้มล้ม
ในหินไอ้เหี้ยหิน
<laughs>
ที่หายละ
อะไรมันแปะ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 วะ
ตรงหินมี
ตายเลยใช่ปะ
ไม่ใช่ล้ม
ไอตัวอยู่ไหนวะ
ข้างบนหิน
ข้างบน
นี่
เฮ้ยมีคนเดินเสือก
นี่นี่แม่งอยู่บนหินเลย
อืม
แต่กูปาระเบิด
โอ้โอ้โดนใครยิงวะ
ล้มล้มล้มข้างบนล้ม
ล้มช่างมันนี้เดินต่อ
ตายตายละ
เดินต่อ
มียาบ้างไหม
ไม่ได้รู้เลย
อืม
ยาไม่มียาเลย
อยากก็มีเซียนเนี่ยเอ้ยโอ้โหตรงนู้นแม่งวิ่งกันเป็นหมูกระดา
กูมีหกยากูมีหกอันเนี่ย
โอ้โอ้ข้างหน้าแม่งยิงกู
ปวด
สองสองสองศูนย์น่ะ
ขอยาสักอันหนึ่งได้ไหม
ฝั่งไหน อ้อมซ้ายปะอ้อมซ้ายอ้อมซ้าย
เนี่ย ออมซ้ายออมซ้ายเฮ้ยทางซ้ายเป็นเนิน
ปวดปวด ปวดอยู่ไหนวะ
อยู่หลังทิ้งเลยทิ้งเลยก็ได้นะเดี๋ยววิ่งตามไม่งั้นตาย
โอ้ยวะ อ่ะทิ้งไปสามอัน
โอเคโอเคโอ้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  thank you โอ้โหเกือบไม่ทัน
อุ้ย
ทิ้งมือเหรอ
ไม่ไม่ตรงนี้ตรงหินข้างหน้าสองคน
Survival bonus.
โอ้มาคัสตายแล้ว
เนี่ยด้านซ้ายมียิงกันอยู่
ด้านซ้ายก็มี
เข้าวงเข้าวงก่อน
ไปเอาซ้ายปะมัน
แต่มา มา
เออ
นิ่งมันนิ่ง
คัสได้อยู่นะทุบได้ปะวะ
เอาซ้ายแล้ว ไม่ใช่มันยิงเราแล้ว
เฮ้ยตรงนั้นมีคนตายเลยมียาปะวะ
ดีมาก
มีอีกเนี่ยเร็วเร็ว
โอ้ไม่ได้มีคน
เอ้าสู้ใครอยู่เนี่ย
เธอซ้ายไง
มึงมึงเล็งอ๋อซ้าย
นู่นนู่นตรงนู้นมี ทางตี้เลยอ่ะมันวิ่งอ้อมมาทางนี้คนหนึ่งโอ้
เอ้ยข้างหลังขวดขวดถอยมาได้ปะถอยมาถอยมา
โอ้โหหัวกูจบเลย
มืด โอ้โหขวดโดนระเบิดใครวะเนี่ย
เฮ้ยโอ้ไม่ได้แล้วอ่ะ
วิ่งไปเลยเผื่อรอด
โอ้โห ม มึงให้วิ่งไปถึงไหนวะเนี่ย
ทางขวามีอะบนเนิน
อื้อหือกูเจอเร็วกูวิ่งยังไกลอ่ะ อ้า
อยู่ในวงแล้ว
Survival bonus.
นั่นไง
เอ้ย นี่กูมี heartbeat กระตุกยังวะ โอ้ย
ยิงกันเอง
กูไปแล้ว
มันใกล้อ่ะมึงดูระยะด้วยว่ามัน
มันใจใช่ไหม
มึงดูระยะในแผ่นนี้แบบ
เออ
Survival bonus.
กระสุน
เอ้ยแย่แล้ว
<laughs> มาคอสบอก reload reload
มาคอยบอก reload อ่ะ
อืม
บ้านนกบ้านข้างๆมึงแต่มึงต้องเข้าวงนะมึงเปิดเข้าโดดลงไปเข้าวงได้ไหม
เออ
ถ้าถ้าถ้าวงมาแล้วอะ
ได้ บังคับบอก reload reload กี่ทีมเองเหรอวะห้าคน
ก็ไม่สมส่วนกันเท่าไหร่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้ว
Kill bonus.
ด้านซ้ายบน
ออกไปจากตรงนี้ก่อน มันไล่ มันมีคนยิงเสริมเมื่อกี้
อ้า
อืม ที่สาม
Survival bonus.
ร้อยสี่สิบสอง กลับมาแพลตินัมแล้ว
เอ้ย กลับมา diamond แล้ว